เราจะมากินกาแฟ ที่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่า buff มันคืออะไร ลืมอ่าน เอ๊ะ เดี๋ยว buff อันแรกดีกว่านี่ weak coffee แม่งดีกว่า เพราะมันได้ soul เพิ่ม
ใช่รู้แค่ว่าตัวละครเราแม่ง น่าอนาคตวิแววน่าจะหัวล้าน
<laughs>
รู้แค่นั้นอ่ะ
เห็นด้วยอย่างยิ่ง มา
กูเห็น กูเห็นตอนมันแดกกาแฟอ่ะกูเห็น แบบว่า
มาแล้ว
แฮซ้ายด้านซ้ายมันอ่ะ
โอ้
ไป
แบบผมแม่งแบบแหว่งๆอ่ะ
<laughs> ล้านแล้ว
อนาคตแบบว่าอนาคตแบบมีวี่แววว่าหัวน่าจะล้าน
กูไปแก๊งมา
เนี่ย เนี่ยไอ้ป่ะมึงเห็นป่ะ
ไปแก๊งมาวะ
เนี่ยอนาคตวี่แววคือหัวล้านหัวล้านแน่นอน
เนี่ยดู ล้านแน่ๆ
ล้านแน่นอน คือจอนหายไปแล้วอ่ะ
<laughs> เกมเพิ่งมาได้ไม่ถึงอาทิตย์ใจเย็นๆ
ล้าน
เป็นวัยรุ่นคาวบอยกุหลาบ คาวบอยคาบกุหลาบ
อ๋อ
มา ไปด่านที่5 เลย
อา
คาวบอยคาบกุหลาบ
อาเจนติ
ในหัวในหัวกูมีแต่กระด้ากระดี้กระด้ากระดาโอ
อาบีมารีฟอร์ลงตัมมาโก
เกนชินเป็นอะไรดีวะ
เว้ย เฮ้ย
เกนชินเป็นอะไรดีวะ
ไปด้านหลังได้ไหม
ไม่รู้อะ
ไปด้านหลังได้ไหม
เกนชินไม่เล่นไม่รู้
ไปโอ้ยเจ็บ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 ไม่ไปเดี๋ยวไม่ไปเดี๋ยวไม่ไปเดี๋ยว ไปข้างหลังแล้วเจ็บฟรีเลย
เฮ้ยทำไมตัวนี้มันคุ้นๆอ่ะ
เอ้ย
<laughs> เฮ้ยทำไมประตูบานนี้มันคุ้นๆวะมันเหมือนภาค้หนึ่งเลยหรือเปล่า
เอ ย เอ้ย
เอ๊ะมันมีอันนี้ด้วยมันคุ้นๆนะเนี่ย
ต้องหมุนด้วย อันนี้ต้องหมุนเอง
มันคุ้นๆนะเนี่ย
ต้องหมุนเองด้วยอันนี้
เออแต่อันนี้ต้องหมุนเองภาคก่อนก็มีแบบนี้ประตูบานนี้ด้วย
ปึ้ม
มันเดจาวูจริงเลยโอ้
นี่โอผีแม่งต้อนรับกูตั้งแต่เปิดเลยผีอะไรดูดิ
เดจาวูซะด้วยอ่ะ
ไหนดูดิผีตัวอะไร
ไม่ธรรมดาว่ะ <laughs> ประตู มันคุ้นๆอ่ะ
ผีร้องไห้เปิดต้อนรับกูรี
ตัวเอง
ไงอ่ะว่าไงอ่ะ
ใช่ไหม
ทางไหนกันวะ
โอ้ย โอ้ยกี่ตัวเนี่ยมา มันยังไม่ตายมันยังปืนแตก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 
ผมไม่เดินยางไม่ได้เลย
โอ้สองตัวกูไประบาย
เฮ้ยได้
อันนี้บ้านดีอะ
เฮ้ย เฮ้ยฮาว <coughs> ก็ ต้องขอโทษทุกคนด้วยช่วงนี้ไม่ค่อยว่างทำคลิปอะนะ พอดี สิ่งที่ต้องทำมันเยอะ เพราะฉันก็ไม่มีตังค์
กูแค่ 100,000อ่ะบอกว่ากูมีแค่200,000
เพราะฉันก็ไม่มีตังค์เหมือนกัน
เกมบ้าอะไรชิคเลยชิบหายเลย
ไหนดู stamina recover ดิ เฮีย โคตรเร็ว ดาบกายภาพดาบศักดิ์สิทธิ์
Shadow Gun
โอ้ยมึงอีกเร็ว ไม่อยากเก็บไอ้เหี้ยนี่วะ
มึงควัก Shadow Gun ของมึงออกมาใน
เฮ้ย
Shadow Gun
ไม่อยากเก็บไอ้เหี้ยนี่วะ ไม่อยากสู้กับหนอน ไม่อยากสู้กับหนอนวะ แต่มันต้อง มึงขาย Shadow Gun ไหม
ホタル屋へようこそ。
ไม่ขายวะ มีขายหยุดเวลา นั่งขายอะไรดี โซจะหมดละขายเทียนไม่ใช่เทียนอยู่ละไป
また来な。
Thank you so much. Coffee มีขาย Coffee Mate ไหมโอ้ยอะไรวะเนี่ย คุณแจกูมี5ดอกพ่อมึงแล้วทางออกไม่อยู่ตรงนี้ด้วย
I'm gay.
โอ้ ก็ได้
มัน
It was at this moment that he knew. He fucked up.
What the hell?
บ้า เกมผีเนี่ยต้องเป็นผีชื่ออะไรวะ
ไม่น่ากันไม่น่ากันก็ได้
ไม่ใช่ ชื่อว่าเซจุนดอบอ่ะรู้จัก
จุนเป
ไม่ใช่จุนเป แต่มันคล้ายๆมันเหมือนจุนเปอ่ะคือเพื่อนเรามันแบบว่ามันแบบอยู่ดีแล้วใจแล้วก็แบบไล่เรา น่ากลัวแล้วผีตัวตีนใช่ไหม
มาผีหลอกวิญญาณหลอนอะไรเนี่ย ถ้ามึงพูดพี่ไม่เล่นนะมันไม่หนุกเก็บพี่ถือว่าเก็บกาก
โอ้โห
โอ้ย เจอกูบ่อยจังวะ ไปละบาย เรียกกูเลยหนึ่ง วู้ อ๋อนี่ไงได้แล้ว แต่กู โอ้โหแมลง แม่งเอ้ย
อยากได้อาแครอน E6 เลย ธาตุลุง
ท่านรู้ว่าตัวเองเนาะ
เออธาตุลุง ไอ้นี่ไงอะไรวะ
ไม่สิ
อ่า skill ของ E6 คือ skill โจมตีปกติอะกับ skill ต่อสู้อะ มันจะสามารถเจาะต้านทานได้ 20%เหมือนกับ damage ulti อะเอาง่ายๆก็คือ damage
เออ
เอาง่ายๆคือ ulti
จะเปิดผมขาวตลอดเวลา
เขาเรียกว่า เออใช่ก็คือแบบแม่งเป็นธาตุที่แบบว่าเหมือนเปิดผมขาวตลอดเวลา ตีธรรมดากับ skill ตีก็คือแบบเป็น damage แบบ ulti อะก็คือสามารถคือปกติต้องเปิด ulti ใช่ป่ะมันถึงจะเบรกมอนได้แต่ว่าถ้ามี E6 ก็คือ มือตีปกติก็สามารถเบรกได้เหมือนกัน ไม่จำเป็นต้องมี ulti แม่งเป็นธาตุลุง
เออ
<laughs> กูอยากได้ธาตุลุงจังเลยอ่ะ ไอ้เหี้ยกูบอกแล้วอ่ะ ไอ้เหี้ยคนที่ยังไม่มี E6 อ่ะกูบอกเลยว่าท่านอาเครอนยังไม่ได้เอาจริง
เนี่ย
เออพอกูเอาจริงนะ
เออท่านอาเครอนยังไม่ได้เอาจริงอ่ะ ไอ้เหี้ย
เรานะ
ถ้ามีก็คือแบบ อื้อหือไอสัตว์เรียวเทงไคฟูคุมามิซูชิอ่ะ
ขายไตพี่ลูกข้างนึงน่าช่วยได้
<laughs> เออขายใจก็ค่ะ
พี่ลูกหนูหัวเราะ
เฮ้ย
เอามาแล้ว
เสียงขาพี่ก็ได้ เออ
มันจะแค่คน
โอ้ ย
ต่าง
โอ้ โอ้ โอ้ยกูเปิดอันตีเลยเมื่อกี้ Let's go
นั่งไป
กูผ่านเลยสัตว์
น้อง
กูผ่านเลยเหี้ย
ไปนั่งไป
กูผ่านเลยสัตว์
มาก ด่านห้าสุดแสนจะทรหด อุ้ยเฮียนี่อีกแล้วเหรอ
เฮ้ย ไอ้ยาย
สัตว์ใหญ่
ไอ้ยายเดี๋ยวมาดิ อะไร
ยายต่อยแม่งนี่
เฮ้ย
待っていたぞ。
ฉันรอเธอตรงนี้มาสักพักแล้วนะ
มอตีตอสุ ลาอยู่อะไรล่ะนะ
あんたは。
มึง
คุณ
あれほどの目にあっておきながら、なお歩みを止めぬか。
อย่าทำหน้าตลอดแบบนั้นสิ
ไปยาก
だったら何？また殺そうっての？
แล้วมันยังไงล่ะจะฆ่าฉันอีกรอบเหรอ
ああ、今すぐ殺してしまいたいさ。
ฉันก็อยากจะฆ่าแกตั้งแต่ตอนนี้เลยแล้วนะ
เออฉันอยากทำอย่างนั้นแหละ
お主は恵まれた立場にいながら、
คุณได้รับพรมากกว่าที่ฉันคิดไว้อีกอะ
自分がこの世で最も不幸だと決め込んでいる。
แต่กูคิดว่าคุณเป็นคนที่ น่าสงสารที่สุดเหรอในโลกใบเนี้ย
だから死のうなどと簡単に吐き捨てる。
不快極まりない。
นั่นก็เป็นเหตุผลว่าทำไม เธอถึงสามารถตายได้ง่ายมาก ฉันน่ะทนไม่ไหวจริงๆเลย
だが殺そうにもそうはいかなくな
อะไรวะเนี่ย
แต่ตอน
った
แต่ตอนนี้ฉันฆ่าแกไม่ได้แล้ว
นี้น่ะฉันไม่สามารถฆ่าเธอได้
ไม่ว่าฉันจะอยากแค่ไหนก็ตาม
どういうこと？
หมายความว่ายังไง
หมายความว่าอย่างไร
紳士様がお主と直に会いたいと仰せられた。
ชินยีบอกว่าเธอต้องการพบกับเธอกับคุณโดยตรงอย่างนั้นสินะ
ชินชิบอกว่า ชินชิเธอบอกว่าอยากจะพบกับเธอโดยตรงนะ
神様が？
เธอพูดอย่างนั้นหรือ
เธออย่างนั้นเหรอ
紳士様はもう先が長くはない。
ไม่บอก
เธอมีเวลาอีกไม่นานแล้ว
そんな折にお主が現れ、
ตอนนี้เลย
よりにもよって
ไอเดียกู
และ
お
เหงา
ยิ่งไป
主が
อ่ะทำไงดีวะ
กว่านั้นคุณยังทำให้เธอ
紳士様の内心
สับสน
โรบอกไง
ไปหมดแล้วด้วย
穏やかではあるまい。
はあ？何を言ってるの？
พูดถึงอะไรน่ะ
今にわかる。
เดี๋ยวก็รู้เอง
この奥で紳士様にお会いすればな。
เธอรออยู่ตรงข้างหน้านี่แล้วล่ะนะ
ไม่ได้หรอกเว้ย
อยู่ข้างหน้าแล้วเออท่านรอเธออยู่ข้างหน้าแล้ว
เออ
ท่านรอเธออยู่ด้านหน้าแล้วล่ะนะ
กูอาจจะแค่อยากเล่นกับมึงสักช่วงหนึ่งแต่ว่าพอหมดช่วงกูก็ขี้
อะไรอ่ะ
おや。
เกียจเล่น
ไม่ถึงอะไรหมดช่วงเล่นอะไร
紳士様とお会いするのですね。
เธอจะไปหาท่านชินชิใช่หรือเปล่านะ
広い天の湯平で紳士様までたどり着いたこと。それはまがつくまりの神のお導きによるものです。紳士様にお会いすることは、その呪いを解くための大きな意味を持つでしょう。
そうだとしたら、神様はなんで私と紳士様を引き合わせたいんでしょう。
紳士様にお会いすれば、それもわかるかもしれませんね。
そうですか。もう一つ気になるんですが、10年前、紳士を継承するための杯の儀式は失敗した。そして、先代紳士様は霊病で眠っていました。だとしたら、今の紳士様って一体誰なんでしょう。この10年の間でもう一度、杯の儀式が行われたんでしょうか。
いいえ、杯の儀式を受けたのはしぐれさんが最後です。
だったらなおさらわかりません。今の紳士様って一体？
そうですね。それもお会いすればわかるでしょう。
ヤクモさん、何も教えてくれないんですね。ヤクモさんならきっと本当のこと知ってるんじゃないんですか？
大事なことというのは、語るべき人が語るべきタイミングで語るものです。
そうですか。
ただ、私からお話しできることでしたらお話ししましょう。当代紳士様は歴代の中でも特別お体が弱い方です。近頃はめっきり力も衰え、天の夜平の汚れは濃くなる一方。うつしよにもその影響が出始めています。お役目を終える日も近いでしょう。それでも、間がつくまりの神の威力を体現するお方には変わりありません。お会いするときはくれぐれもご用心を。
อ่ะเรียบร้อย
เท่าไหร่ ไม่บอก
เออ
ซื้อใหม่เลยไหม
แม่งบอกว่า
勾玉はお持ちですか？
ไม่บอก เออเขาเป็นใครกูไม่บอก
อืม
เดี๋ยวค่อยไปเจอเอาตัวต่อตัวอะไรอย่างเงี้ย
เด้อ
ใช่เออ